من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض. حصنت نفسي بلا إله إلا الله.
โอมได้ยินเรื่องราวหนาหูว่าถนนเส้นหนึ่งในชนบทมักจะมีผีเด็กออกมาปรากฏตัวให้ผู้คนเห็นอยู่บ่อยครั้ง ด้วยความที่เป็นนักล่าท้าผี โอมจึงไม่รอช้า รีบเดินทางไปยังถนนแห่งนั้นทันที ถนนเส้นนี้ยังเป็นทางที่ขรุขระไม่ได้รับการพัฒนาไหลทางมีแต่หญ้าที่ขึ้นสูง แถมยังมืดตลอดทางอีกด้วย เมื่อขับรถไปถึงจุดหนึ่งบนถนน เขาก็ต้องพบกับความงงใจ เมื่อเจอใครบางคนกำลังทำกิจกรรมบางอย่างอยู่ใต้ต้นไม้ โอมตัดสินใจลงไปสำรวจดูเผื่อจะมีใครต้องการความช่วยเหลือ แต่พอเดินไปถึงใต้ต้นไม้ ตอนนั้นก็ไม่มีใครอยู่แล้ว
ओ मैं सामने, ये क्या है? ये क्या है? सामने सामने सामने।
ตามหาอยู่5 นาที สุดท้ายพวกเขาจึงยกเลิกการค้นหาไป และกลับไปสู่ภารกิจหลักของตนเอง ด้วยการเดินสำรวจไปทั่วบริเวณนั้น เพื่อตามหาผีเด็กที่ว่า จนกระทั่งได้เจอกับก้อนหินที่วางอยู่แปลกๆ โอมได้สังเกตเห็นเงาดำบางอย่างที่มีรูปร่างเหมือนกับคน ค่อยๆโผล่ออกมาจากความมืด มันยืนนิ่งอยู่สักพัก และกำลังขว้างปาอะไรใส่พวกเขา
सामने सामने कुछ दिख रहा है, आ गया ना। ओ भाई कुछ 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 फेंक रहा है।
เมื่อเริ่มรู้สึกถึงความไม่ปลอดภัย ชายหนุ่มจึงพากันขึ้นรถ แล้วรีบออกไปจากตรงนี้ให้ไวที่สุด ขณะที่กำลังขับรถอยู่ จู่ๆก็มีคนมาเดินตัดหน้ารถซะอย่างนั้น จนทำให้เกือบเสียหลักเสียชีวิต พอมองดูอีกครั้ง มันก็ได้หายไปแล้ว พวกเขาจึงคิดว่านั่นจะต้องเป็นผีเด็กที่ตามหากันอยู่อย่างแน่นอน
ओ भाई सामने।
วันนี้ทาเคอุจิได้ตัดสินใจจะเข้าไปสำรวจยังโรงพยาบาลร้าง เพราะเขาได้รับแจ้งมาว่าในตอนดึกๆจะมีวิญญาณเดินไปรอบๆโรงพยาบาลนี้อยู่เสมอ เมื่อมาถึงเขาจึงไม่รอช้า รีบเข้าไปสำรวจด้านในในทันที ซึ่งมันก็เต็มไปด้วยเศษซากสิ่งของมากมาย จนกระทั่งเขาได้สังเกตเห็นถึงอะไรบางอย่างกำลังจ้องมองมายังเขาจากประตู เขาจึงซูมกล้องเข้าไปดูใกล้ๆแต่ก็ไม่แน่ชัดว่ามันคืออะไรกันแน่ ทาเคอุจิจึงสำรวจไปเรื่อยๆ และคราวนี้ก็เหมือนเจ้าตัวจะเห็นอะไรเข้า รูปร่างที่ปรากฏต่อหน้าเป็นเหมือนกับมนุษย์ที่ยืนหันหลังอยู่ และเหมือนว่ามันกำลังจะหันมามอง ชายคนนี้จึงร่นถอยและหาที่หลบซ่อนจากมันก่อน สิ่งมีชีวิตปริศนาดังกล่าวกำลังเดินไปที่ไหนสักแห่ง โดยมันเพ่นพ่านไปทั่วอาคาร หรือว่านี่อาจจะเป็นวิญญาณที่ผู้คนพูดกัน ชายหนุ่มญี่ปุ่นจึงเริ่มหาทางออก ระหว่างนั้นเขาก็รู้สึกว่ามีตัวอะไรกำลังตามมา จึงได้ก้มลงซ่อนที่ใต้เตียงอีกรอบ ขณะนั้นเองก็มีเท้าคู่หนึ่งกำลังเดินอยู่เบื้องหน้าของเขา นับเป็นช่วงเวลาที่บีบหัวใจเป็นอย่างมาก รอดมาได้แบบนี้ก็ถือว่าโชคดีมากแล้วนะครับ ช่วงฤดูหนาวเป็นช่วงเวลาที่เหมาะแก่การออกไปตั้งแคมป์มากที่สุด เพราะมันสามารถสร้างบรรยากาศที่ดูอบอุ่น โดยการก่อกองไฟ นั่งปิ้งอะไรกินกัน ล้อมวงเล่าเรื่องสนุกสนาน เหมือนกับกลุ่มวัยรุ่นจากแดนอาทิตย์อุทัยกลุ่มนี้ ที่พวกเขาได้ไปตั้งแคมป์กลางป่า ซึ่งดูจากอาการของแต่ละคนแล้ว ก็คงจะเมากันใช้ได้เลยทีเดียว ระหว่างนั้นเอง กล้องก็ได้จับภาพของอะไรบางอย่าง มันเป็นใบหน้าของผู้หญิงที่มีผิวขาวเผือก ปรากฏอยู่ข้างผู้ชายคนนี้ ไม่แน่นะครับ ว่าเธออาจจะเป็นวิญญาณที่กำลังไม่พอใจเป็นอย่างมาก เมื่อมีวัยรุ่นกลุ่มนี้กำลังรุกล้ำอาณาเขตของเธอ สถานที่ที่โชจิวะไมเคิลจะเข้าไปสำรวจในวันนี้ เป็นแหล่งทิ้งศพของคนตายในอดีต พวกเขาไม่มีเงินจัดพิธีศพ ทางการเลยต้องขุดหลุม แล้วก็นำร่างไร้วิญญาณ มาฝังรวมกันง่ายๆไว้ที่นี่ เมื่อเดินสำรวจไปได้สักพัก ชายคนนี้ก็พบเข้ากับอะไรบางอย่าง โดยรูปร่างของมันก็ดูคล้ายกับมนุษย์ ที่กำลังยืนชูแขนเหมือนขอความช่วยเหลือ
여러분 보여요 저기 뭐?
나만 보이는 건가? 표지.
จู่ๆเขาก็เริ่มรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างอยู่ข้างหลังด้วย จึงได้รีบวิ่งหนีออกมา พอมองกลับไปที่เดิม คนที่ชายหนุ่มพบเห็นเมื่อสักครู่ ตอนนี้ก็ดันหายตัวไปแล้ว ใกล้กันนั้น เขายังสังเกตเห็นใบหน้าของใครบางคน อยู่ระหว่างกิ่งไม้ ก่อนที่มันจะหลบหายไปอีกด้วย
누구세요? 뭐?
ต่อมาก็ได้มีวัตถุบางอย่าง ลักษณะเป็นสีขาวได้ลอยขึ้นมา และจ้องมองเขาอยู่นาน เขาจึงถามว่ามันเป็นใคร เขาคงเชื่อว่านั่นคือวิญญาณนะครับ ก่อนที่วัตถุนั้นจะร่วงหายไป
저 나무 위에 올라와 있잖아. 누구죠? 저. 와.
จังหวะที่กำลังหมุนกล้อง เขาก็ได้พบเห็นกับรูปร่างของคนที่สวมชุดสีขาว และคิดว่านั่นคงเป็นผีที่นำศพมาทิ้งไว้แถวนี้อย่างแน่นอน แล้วเขาก็ได้ยินเสียงร้องไห้ ดังมาจากพุ่มไม้เบาๆหลอนๆ เขาจึงลองเข้าไปตรวจสอบดู แล้วก็ได้เจอกับผ้าขาวนั้นอีกครั้ง โดยมันกำลังยืนอยู่ภายในพุ่มไม้ ดูเหมือนว่ามันกำลังสนุกที่ได้แกล้งชายคนนี้ เรียกได้ว่าเป็นค่ำคืนที่สยองมากเลยทีเดียว
아! 아!
ซาจิบได้เข้าไปสำรวจภายในบ้านร้างแห่งหนึ่งเพียงลำพัง หลังจากที่เขาได้ข้อมูลมาว่า บ้านหลังนี้มีวิญญาณสิงสถิตอยู่แน่ๆ ทันทีที่ย่ำเท้าเข้าไปในนั้น เขาก็เจอเข้ากับเหตุการณ์พอลเตอร์ไกสต์เมื่อบานประตูที่อยู่ข้างหน้าได้เปิดเข้าเปิดออกเอง จากนั้นก็ได้ยินเสียงบางอย่าง ดังออกมาจากบริเวณประตู
بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. حصنت نفسي بلا إله إلا الله.
เมื่อเข้าไปยังอีกห้องหนึ่งบนชั้นสอง เขาก็พบเข้ากับไฟที่ถูกจุดเอาไว้ ก่อนที่ผ้าสีขาวที่อยู่บนพื้น จะได้ลอยออกไปข้างนอก แล้วก็สลายกลายเป็นฝุ่นผง ถ้าไม่เห็นกับตาก็คงไม่มีใครเชื่อนะครับ ซึ่งซาจิบก็ตกใจและประหลาดใจกับเหตุการณ์นี้เป็นอย่างมาก
ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض.
เขาไม่ยอมแพ้ต่อความกลัว และเดินสำรวจต่อไปเรื่อยๆ จนกระทั่งได้เจอกับผนัง ที่ถูกเขียนด้วยข้อความว่าช่วยด้วย บนผนังมีช้อนปักอยู่ ซาจิบคิดว่านั่นคงมีนัยยะอะไรบางอย่างเป็นแน่ และขณะที่เขากำลังดูตัวหนังสือ จู่ๆช้อนก็ได้กระเด็นหายไป ใกล้กันนั้นถังที่ตั้งอยู่ในบริเวณอาคาร ก็เริ่มมีอาการโยกเยกกับเขาด้วย ซาจิบจึงวิ่งเข้าไปตรวจสอบดู แต่พอไปถึงก็ไม่มีอะไรผิดปกติอีกเลย
اخوان، هاي في رسمة هون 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 هون. هاي ايش؟ ليه؟
เขาสำรวจห้องนี้เป็นห้องสุดท้ายก่อนที่จะขอออกไปจากที่นี่ และเขาก็ได้พบกับผ้าสีขาวที่กำลังปลิวไสวอยู่ด้านนอก บางทีเขาควรจะออกไปจากที่นี่ให้ไวที่สุด ก่อนที่จะหัวโกรนไปมากกว่านี้นะครับ
ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض.
หนุ่มอินเดียคนนี้กำลังนั่งเล่นโทรศัพท์อย่างเพลินใจอยู่ในห้องนอน จนกระทั่งได้มีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นรอบๆตัวของเขา เมื่อจู่ๆบานหน้าต่างก็ได้ขยับเอง แต่ก็อาจจะเป็นแค่ลมพัดก็ได้ เวลาต่อมาก็ได้มีการปรากฏตัวของอะไรบางอย่าง โดยที่มันกำลังลอยขึ้นมาบนหน้าต่างห้องนอนของเขา บานหน้าต่างได้ขยับเองอยู่หลายหน จนกระทั่งผีผ้าคลุมสีขาวได้โผล่ออกมาอีกครั้ง มันพยายามหลอกหลอนหนุ่มคนนี้ แต่ก็ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ได้สังเกตเห็นมัน ผีตัวนี้จึงได้หายไป ถ้าเปรียบว่าผีเป็นงู ไอ้หนุ่มอินเดียคนนี้ก็คงถูกฉกตายไปแล้วนะครับ คลิปอันโด่งดังและสุดหลอนนี้คือการออกไปวิ่งจ็อกกิ้งในช่วงกลางดึก มันคงจะดีไม่น้อย เพราะนอกจากไม่วุ่นวายแล้ว ยังสามารถสูดอากาศบริสุทธิ์ในช่วงเวลาที่แดดหายไปแล้วอีกด้วย แต่มันก็ต้องแลกมาด้วยการระวังตัว ที่ไม่รู้ว่าเราจะต้องเจอกับอะไรบ้าง ผู้หญิงชาวสิงคโปร์คนนี้ เธอมักจะมาออกกำลังกายในยามวิกาลบ่อยๆ เนื่องจากเพิ่งเลิกงานในช่วงเวลานั้น แต่วันนี้จู่ๆก็มีชายคนหนึ่ง แต่งตัวคล้ายกับทหาร ได้วิ่งแซงหน้าของเธอไป เพียงไม่นานที่เธอละสายตา ก็พบว่านายทหารคนนี้ได้หายตัวไปแล้ว ก่อนที่เขาจะกลับมาและวิ่งแซงหน้าเธออีกครั้ง
Accident apa?
เธอได้หันไปมองอะไรบางอย่างข้างหลัง แต่พอหันกลับมาอีกครั้ง นายทหารคนนั้นก็หายตัวไป คราวนี้เขาโผล่มาจากตรงไหนก็ไม่ทราบ และได้วิ่งแซงหญิงสาวไปอีกหน เธอเริ่มรู้สึกไม่ดี ว่าทหารคนที่เห็นนี่คือคนเดียวกันหรือไม่ ก่อนที่เขาจะหยุดวิ่งไปครู่หนึ่ง และหลังจากนั้นชายดังกล่าวเบื้องหน้าก็วิ่งถอยหลังเข้ามาหาเธออย่างรวดเร็ว หญิงสาวเกิดอาการตกใจสุดขีด จึงวิ่งหนีกลับเข้าไปที่คอนโด ระหว่างที่อยู่ในลิฟต์ผีทหารก็ได้ลอยผ่านหน้าลิฟต์ไป ทำให้เธอหวาดกลัวใจจะวายให้ได้ ตอนนี้เธออยู่ตรงหน้าห้องและสอดส่องว่ามันยังตามมาอีกหรือไม่ แต่แล้วก็พบเห็นว่ามันกำลังวิ่งถอยหลังเข้ามาหาเธออีกครั้ง หญิงสาวจึงรีบวิ่งเข้าห้องทันที และปิดประตูให้แน่นหนาที่สุดเท่าที่จะทำได้ ทิ้งท้ายด้วยการมองออกไปด้านนอก แล้วก็พบว่าผีทหารตนนี้กำลังยืนอยู่ที่หน้าห้องของเธอ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอายังไงนะครับ ศาลเจ้าดารุมะตั้งอยู่ที่เมืองชิบะ ประเทศญี่ปุ่นนะครับ มีชื่ออย่างเป็นทางการว่าศาลชิราฮาตะ แต่ในปีพ.ศ. 2544 ได้มีเหตุฆาตกรรมเกิดขึ้นที่นี่ และลือกันว่าใครก็ตามที่มาที่ศาลเจ้าแห่งนี้ มักจะอยู่ได้ไม่เกิน 3 นาที เมื่อยูทูบเบอร์ท่านนี้ทราบเรื่อง ก็ขอไปท้าพิสูจน์กันสักหน่อย เขานั่งอยู่ตรงหน้าศาลเพื่อรอเวลาให้ครบ 3 นาที ระหว่างนี้เอง ของบางอย่างที่อยู่บนศาลก็ได้ร่วงหล่นลงมา เขาจึงรีบวิ่งออกมาด้วยความตกใจ เหมือนว่าจะเป็นไปตามคำบอกที่เล่าไว้ว่า ไม่มีใครอยู่ได้ครบ 3 นาทีจริงๆด้วย โดยในอดีตเคยมีชาย2คนได้มาล่าท้าผีที่ศาลแห่งนี้เช่นกัน ระหว่างนั้นพวกเขาก็ได้ถ่ายรูปเก็บเอาไว้ แต่หากสังเกตดูดีๆ จะพบว่ารูปถ่ายนั้นมีใบหน้าของใครบางคนที่โผล่ออกมาจากความมืด ดูแล้วมันก็ไม่ใช่คนธรรมดาแน่ๆ พี่แขกเข้ามาสำรวจบ้านหลังนี้อีกครั้ง หลังจากที่เขาเคยมาแล้วก่อนหน้านี้หลายครั้ง แต่ก็พิชิตไม่สำเร็จสักที บ้านหลังนี้ยังคงสภาพเดิมเอาไว้เกือบทุกอย่าง เหมือนกับตอนที่เขาได้เข้ามาเห็นในครั้งล่าสุด แต่สิ่งที่แปลกไปก็คือบานประตูหน้าต่างได้เกิดรูโหว่ไม่รู้ว่าเป็นฝีมือของใคร ขณะนั้นเองก็มีมือปริศนาสอดเข้ามาที่รูโหว่นั้น
حسيت شيء والله أعلم.
ผ่านไปอีกหลายนาที เขายังคงสำรวจต่อไปเรื่อยๆ แม้ในใจตอนนี้จะเริ่มหวั่นๆ คราวนี้เขาเห็นใครบางคนที่แง้มประตูห้องออกมามองเขา ก่อนที่สิ่งมีชีวิตนั้นจะปิดประตูหนีไป ต่อมาประตูก็ได้ถูกผลักออก แต่พี่แขกก็ไม่ขอเสี่ยงที่จะเข้าไปตรวจสอบมัน
يما.
เมื่อกลับไปที่ห้องที่บานประตูหน้าต่างที่มีรูโหว่เขาก็ได้มองเห็นสายตาที่กำลังจ้องมองกลับมายังเขา แล้วจู่ๆก็ได้มีใครบางคนโยนของออกมาจากห้องน้ำทำให้เขาต้องระวังตัวมากขึ้น
بدك إشي؟ آه.
ผ่านไปอีกเกือบ10 นาทีที่โถงทางเดินมีหัวของเด็กชะโงกออกมาจากห้อง หลังจากนั้นผู้หญิงคนหนึ่งก็ได้เดินออกมาแล้วก็เข้าไปในห้องดังกล่าว หัวนั้นได้ชะโงกออกมามองอีกครั้ง เหมือนกำลังสนุกที่ได้แกล้งชายคนนี้ ไม่รู้ว่าพวกเขาคือผีหรือคนไร้บ้านที่แอบเข้ามาอาศัยในนี้ แต่เพื่อความปลอดภัย เขาก็ควรจะออกมาจากบ้านหลังนี้ให้ไวที่สุด
لا إله إلا الله.
แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ